ฮะ
นี่
มันนั่งกินหยังอยู่นี่
วันนี้ของแท้
ไปสิแตกเขา ลุก
นั่น ว่าแล้ว
ไปสิแตกเขา
นี่มันจะของสิพร้อมหน้าพร้อมเพรียงแฮงมื้อนี้นะ มากินเหล้ากับอันน้องเขย เออ
หลังหวยออก
หลังหวยออก โอ้
หมานอยู่ติน้อ
ไคแน่อยู่
เอ้ย
สั่นสั่นสั่น แบ่งให้ข่อยซ้ำนี่มันสั่น เอ้ย
ปุ่นนะ แซ่บอยู่บ่
โอ้ย แซ่บแล้วเว้ย
แซ่บจนหยีหน้า
แซ่บจนหยีหน้ามันแล้ว
แซ่บจนหยีหน้า
ข่อยกินหลายบ่ได้
เป็นหยังก็สิกินหลายบ่ได้
โอ้ย
ข่อยย้านหมู่เจ้าบ่เมา
ข่อยบ่เอา เอามาให้ข่อยเฮ็ดหยังนี่ จะมาให้ข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยบ่เอาเด้
อย่าเอา เออ มันหน่อยแม่นบ่
ข่อยว่าข่อยบ่เอาปานใดยังคุ้มเอามาให้อยู่
โอ้ย เบิ่งแน่น้องเขยมาแพงเหล้าให้กินบัดนี้ เอาอีแม่
เอาอยู่บ่นี่
เอาแล้วเนาะ
โอ้ โอ้ย บ่บ้าเลยเนาะ เฒ่าแล้วก็ได้
โอ้ย กินเหี่ยปากเหี่ยคอเนาะ เสียดายของ ยายอันนี้ก็ได้
ก็ยังว่าเฒ่า ก็เป็นจังซี่ติล่ะ
เฒ่าก็ฮู้เอาดีๆ นิดติล่ะ
โอ้ย บ่แล้ว
โอ้
คักเนาะ
มานั่งเล่นนำเพิ่นก็ว่ามันปากคือแต่ลาบปาก มาพ้อเพิ่นถืกเลข
พอได้แก้อยู่
แม่ พอได้แก้อยู่เพิ่นว่า โอ้ พุ่นน่ะ กินเป๊กเดียวก็เหงื่อแตกซ่าๆ เลยว่ะ อย่าฟ้าวกินเลี้ยงไงเด้อ สิบ่ได้กินข้าว
บ่ มื้อนี้ออกอุบายแล้ว
ออกอุบาย
เออ
ว่าจังใด
ไอ้ ไม่เมาไม่เลิกลา
โอ้ เบิดนี่เดี๋ยวต่อเนาะ
ต่อเลย
ต่อเลย วันนี้ไม่แจ้งไม่เลิก
แล้วขออนุญาตหรือยัง ขออนุญาตหรือยัง
ว้าย สิไปเว้าหยังถึงเมีย
เออ เว้าเฮ็ดหยังอันนี้ เสียบรรยากาศหมดไปเว้าถึงเมียบาดนี้
จักละ ข้อยก็ได้ยินเขาซาเขาลือเนาะ
อีนั่นมันแฮ่งตัวปากบ่ดีอยู่ ไปหาเว้าหามันหลาย มันมานี่วงแตกเลยนี่
เอา เขาสั่นบ่ปาก
เออ เอาแนวสิแซ่บสินัว ไปเว้าเฮ็ดหยัง
เว้า ถ้าเว้าถึงนี่มาปุ๊บแม่นบ่
เออ มึงมันสิแตก มึงสิบ่ได้เคลียร์
เอา มันเสียบรรยากาศ เอา ลิ้น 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 เว้าโดนหลาย ฟ้าวลิ้นมาพอหน่อย
มันมานี่วงแตกปุ๊บเลยเด้นี่ มึงกับกูนี่บ่ได้เลีย
เอา
อดเลียเลยเรามื้อนี้ โดนๆ นี่ได้นั่งกงกับน้องเขยนี่ มึงนี่มีบุญแฮงเด้
จัดไป
เอา โอ้ย แพงใหญ่พะโล้เว้ย แล้วจนคาคอหมด
โอ้ย
นี่ก็ได้
หากว่ามันแซ่บก็สิจ่มเฮ็ดหยัง
บ่แม่น มันก็แซ่บอยู่ ก็อย่าสิแพงใหญ่หลาย มันกลืน มันคาคอ
โอ้ย แพงหลายก็จ่ม แพงหน่อยก็จ่ม
แพงให้หน่อยบ่พอใจอีกเด้อบาดนี้เพิ่นนี่ ข่อยว่าอย่าเอามาให้ข่อย อย่าเอามาให้ข่อย ข่อยบ่ค่อยกินปานใดเด้ออันจังซี่นี่
ได้เปียกหนึ่งสองเปียกงานสั่นออกเลย
เอ้า
โอ้ มีความสุขม่วนแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ ม่วนธรรมดา
ที่รัก ไปกินข้าวจ้า ไปกินข้าวจ้าที่รัก กับข้าวแล้วแล้ว
เฮ้ย เสียงบ่คุ้นเลย โอ้ย โมไปลบไปเอิ้นใหม่ ไปเอิ้นใหม่ เสียงบ่คุ้น
แม่มึงมาสูตรใดอีกเนาะกูบาดนี้ แม่มึงมาสูตรใดคือเว้าม่วนเลย
เนาะ
เออ
ปกติบ่เป็นจังซี่เด้เนาะ
เออ ยังว่าเสียงบ่คุ้นเคย
บักเฒ่า
นี่
มันนั่งกินหยังอยู่นี่
วันนี้ของแท้
ไปสิแตกเขา ลุก
นั่น กูว่าแล้ว
ไปสิแตกเขา
นี่มันจะของแท้ ยังจังซี่
โอ้ย กูสมน้ำหน้าบ่ คันเขาว่าที่รักก็บ่มักดี โอ้ย กูนี่ละถืกใจก่อน
บ่คุ้นเคย คุ้นเคยบ่บาดนี้คักบ่
เออ คนจะได้จังบ่มักดีเนาะนะ
เออ เอิ้นม่วนบ่มัก มักให้ฮ้าย
โอ้ย จะถืกใจกูแฮงกันหมดนี่
เฮ้ย ยังอยู่ได้ดิเฮ้ย
โอ้ย ยังกูก็บ่กินดอกนาง
กูถืกใจแล้วมื้อนี้
ใจคักแฮงน่ะ คนบ่มักดีก็มีเนาะในโลก โอ้
ที่รักเออ
เขาเว้าม่วนนำก็บ่สอบ
บ่คุ้นเคย บ่คุ้นเคย